เชิบเชิบ
แหมเบิดออกสามโตคนตายตายพอดึงบ่ไหว
เชิบ <laughs> สะดุ้งอยู่ตั้งกลางครับผมเพิ่นก็ยกได้อยู่เนาะเออเออ
มาหาข่อยจักโต มาหาข่อยจักโตบ่เนี่ย
เออ เออ
เอา
เอา
ต้น
เอาไปใส่ตัวหนึ่ง
โอ้ยกูน่ะ กองซื้อเว้ย พ่อใหญ่สีเขาต้องแม่นึงเมื่อคืนนี่พ่อใหญ่สีหอบเพียงบางคำเดี๋ยวเราบ่กินเลย
ปลาใหญ่บ่ยาย ตักได้บ่
จังวะ
ว่าเป็นปลาตะเพียน
เอาตะเกียบ
น้ำปลาห้องโลโลอยู่
น้ำสิมา
ปลาอีเปีกไงที่ป่าตะเพียนน่ะ
น้ำสิมา
เปีกตัวนั้น
เออเปียก
ปลาเปียกครับผมปลาเปียกใหญ่
บ้านปลาตะเพียนที่เรียกเนาะเปียก เห็นแต่ขึ้นขาวๆ
นะครับที่มันสิออกมาเนาะ น้ำก็ไหลแห้งแล้วครับยังขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับมี มาเรื่อยๆอยู่ โอ้ตัวนี้บ่โดดครับผม
บ้านบ่มีป่า ยกขึ้นอีแล้วซะแล้ว
โอ้ท้อง ไข่ข้างล่างเดี๋ยวเป็นตะไคร่ <laughs> เป็นตะไคร่เต็มท้องแทน
เออ ท้องไข่ยังเปล่งปลั่งเนาะเปียกตรงนี้
<laughs> ครับ
ป่านี่สะอ่อนวะ ไข่ดี
ฟันหมูเลยไม่ได้รอน
โอ้ยใส่ก้อนหรอ โอ้ดึงหมดขึ้น
โอ้ตัวหนึ่งยังอยู่ครับ
ตัวนึงอยู่ เอาอยู่ที่ตรงไหนให้ตัวนึงอยู่ <laughs> หนักแข้งยักกว้างเพื่อจะดึงขึ้น เออค่อยเอาตัวได้ค่อยเอามันเนาะ ไม่ไหวเลยตายเลย ไปเก็บเห็ดบอกลาว่าเออออกกำลังแน่นแล้วสั้น ยัง
ไปหาเก็บเห็ดปวกกับบักจนมา
ได้บ่
ได้ยังไงมันไปเบิ่งอันมองเอากับบักจนซ้ายมันได้ออกแหม
ว่าถุงหัวเขากินหลายรอบเลย ไอ้กว้างปลาว่านมาหาเจ้าอะไรไอ้กว้าง ไปใส่ละคนยกไปไหน โอ้ย
โอ้ โอ้ ตัวหนึ่งครับผม
เนาะคาดสิได้เนาะเปียกเนาะ แต่ว่าเต้นสิว่า พอเก็บเสียผ้าไว้ทางให้เจ้าก็ไม่ง่ายแหละ พอคาดเซ็กเสียผ้าแล้วมันขึ้นกับเซ็กเสียผ้าก็มือเศร้านี่ วันนี้อัน ไม่ใช่ซ้ำกับหอบมาให้คอยอีกเอาว่าฉันเอาไปหานี่ไปให้ร้านไม่ใช่แปลงนี่เนี่ยฉันเสียผ้ามันจะตูนเทึกคัดว่าให้บอกอันติ๊ก วันนี้สุดอันคอย
โอ้มันไปตื่นสะดุ้งไม่ใช่กว้างแล้วไปหาเจ้าเรื่องเสียตานายว่า
โอ้สิว่าสั่น
ไปยกความกัน
อ๋อบักละเออ
ไอ้ยายกว้างยกอีกก่อน ทางวัดไหน เจ้าจะยก
นะครับ
จะประมาทเด้อเนาะเป็ก เห็นบ่นี่มาเบิ่งรู้นี่เห็นบ่นี่สามตัวคุณมาเบิ่งในปัญญาคือว่าจะยกว่าทักป่าแท้คาดสิได้มันจะสิได้ตัว หยังคือว่ากันว่าดูแท้
ไปขี่ลอยน้ำไง ขึ้นน้ำไป
โอ้ตายตายไอ้น้อยโอ้มันหนักแหงเนาะคน คนบ่เคยยกสะดุ้งใหญ่ใหญ่กว้างเลย บ่ปลาสวยว่าทันยังไงคือว่าเต้นออกก็ได้ที่ตัวคาดสิแม่นของเฮาอ่ะ
นี่นะครับก็หายก อยู่นี่ก็หลายท่านนะครับ ไล่มาตั้งแต่ฝั่งพู้นล่ะโกสมสารย้ายมาย้ายมาพี้ล่ะ ทางหลังก็มีนะครับ ทางพู้นก็มีพู้นไกลๆพู้นครับเหลียวเห็นแดงๆอยู่พู้น อันนั้นผมย่างไปเบิ่งแล้วครับเขาเจ้าว่ามันบ่ค่อยถูกเนาะ
เกิดออด
เชิบเชิบ
แหน่เบิดออกสามตัวคนตายตายพอดึงบ่ไหว
เชิบ <laughs> สะดุ้งอยู่ทางกลางครับผมเพิ่นก็ยกได้อยู่เนาะเออเออ
มาหาข่อยจักโตบ่
เออ
มาหาข่อยจักโตบ่เนี่ย
เออ
เอา
เอา
ตุน
เอาไปใส่ตัวหนึ่ง
โอ้ยพุ่นอ่ะ กองซื้อเว้ยพุ่นอ่ะ แม่ถือสองตัวออกกองซื้อเว้ยอยู่บัดเป็กเอ้ย โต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 ยายก็ว่ามันสิยังอยู่ตัว
<laughs> เต้นสองตัว <laughs> เรียนตัวหนึ่ง
เนาะเต้นสอง กองบักไง
เอ้า
โอ้ยตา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 ย
มา
โอ้โอ้โอ้ออกอีกซะแล้ว ปาดออกเต้นดงดงว่ามันหวิดว่าหวิดเว้ยเปียกเปียกฟองบักไง เขาสะดุ้งไงอ่ะ
เอ้า
อ้าวไปก้อนแล้วบัดนี้ เอ้ยโคตรไปอีกแล้ว
โอ้ ออกไปจนได้
จะว่าเถอะ ว่าเหลือจักโตวันนี้ตัวนึง เออ ตาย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  เบื้องแนมเทไฟทั้งดากทั้งคนมันก็ขึ้นน่ะมันหนักอ่ะ
เขามีรถที่ดอก
เลิกอยู่แม่ก็เต้นออกคือเก่าล่ะคนหนึ่งว่าคืน ฮะ ออกสามด่างแล้วแม่ เราบ่ยกที่ลูกน้อยเนาะ เออ
ดังหาทิศครับ
3 เส้น2ด่าง2 เส้น5ด่างนึงแม่ยกที่ลูกใหญ่หรอกบ่อยากซื้อตัว เจ้าของยืนบ่ไหวพร้อมอ่ะ ตัวน้อยๆก็เป้ไข่ติดขวงไว้อีก
เขาว่าจังไดผู้ชาย
เวลา
ผมบอกว่ายายกว้างเรายกสะดุ้งอยู่เด้อเราไม่ได้มา
ก็เลยซอยเขาบ่มักหน่วยใหญ่เขาต้มแล้วมันไม่หม่องสิกินอันนั้นเหลือแตะกาบก็มีเนี่ยบ่มีแม่ทั้งในแม่ เขาต้มไปบ้านเจ้ามันบ่แก่ดอกย้ายบ่แก่ย้ายบ่แก่อยู่หักเบิ่งอะว่ามันอ่อนอยู่แต่ว่ามันเฮามาต้มแล้วมันบ่ พ่อใหญ่สีเขาต้มไว้นึงหมดคืนนี่พ่อใหญ่สีหัวเพียงบางคำเดียวว่าบ่กินเลย
มันอยากตายเนาะ
ปลาใหญ่บ่ยาย
ฮะ
ตักได้บ่
จังวะ
ว่าเป็นปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
น้ำปลาห้องโลโลอยู่ น้ำสิมา
ปลาอีเปียกใหญ่ที่ปลาตะเพียนนั่น
น้ำสิมา
เปียกเปียกตัวนั้น
เออเปียก
ปลาเปียกครับผมปลาเปียกใหญ่
บ้านปลาตะเพียนที่เรียกเนาะเปียก เห็นแต่ขึ้นขาวๆโอ้ตาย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  โอ้ยขาหนักแฮง พออีแม่เอ้ย
เออผมครับปลาเปียกใหญ่นะครับ
อยากมาคนหน้าคนตาบอกลูก
อ่ะ
โอ้จักกลางนางแล้วโวยางหัว
เอิด
ยาง
แล้วก็ทั้งใต้ก็จะไปดอกคนนี้ก็ไม่ได้ไปถ้าไปมันตรงนี้ละ
โอ้ยบ่มีเวียกมีงานพานอยู่รถเปลี่ยนดอกเนี่ย โดนนั้นก็บ่เห็นต้นน้ำมันน่ะ เอาเต้นก้อนหรอเปียก
อืม
ท่านได้ยกลูกเต้นไปแล้วโอ้ยเต้นไปอีกหรอ
เอา
โอ้ยเต้นไป
เอา
ก็ต้องขาด
โอ้ยตายตายตายคุณนะลงน้ำเลย
แค่ตัวเดียว
บ่ลงเลิกก็บ่ถือปลาแล้วแมงอยู่นั่น
เอา ครับ
บ่ลงเลิกก็อันนึกว่าท่านปลาผมมันเต้นออกก้อนอยู่ในป่าหญ้าพุ่น
ออกไปสองตัวนะครับยังอยู่ตัวหนึ่ง มันมาดาสะดุ้งนะครับ
โอ้ยเมียเหรอยายไผเอ้ย <laughs> บ่ได้ยกสะดุ้งโดนแล้วผู้ใดก็ถามข้าถ้าไปยกสะดุ้งบ่สะดุ้งบ่จะได้บ่ได้ไปโดนแล้ว
ตรง แทงตรงเอาซื่อๆนี่
ยกไปวัดอีกทีเดียวนี่ยายการคือว่าเจ้าไป
บ่ข่อยบ่ได้ยกอยู่นี่ยังว่าข่อยยกอยู่นะตะเพียนพุ่นน่ะ
สิ เออยายการว่าเจ้าไปพุ่นละ
ปลา
ไม่น้อยโยกอันโยก
เอาเข็มของน้ำเข็ม
บ้านของร้านแล้วก็ถือ มันยกมาขางพุ่น
โอ้ยเจ้าบ่เป็นตาทันป่าสอยแม่ห้อง
โอ้ยจะเว้าดูทัน
ไอ้ย
ได้ปลาคุลามนี่เด่นเนี่ย
<laughs> เจ้าบ่เป็นตาทันป่าซอย
ปลาหยังกระสร้างก็ว่าข่อยถือข่อยเอาเบิดนั่นละ
เจ้าบ่สะดุ้งเจ้ามาเนี่ย
เด้
คันเจ้านักเจ้าสะดุ้งกันของเจ้าลง นี่ทันเนาะนะร้านแต่ว่าบ่
เอาสามตัวใหญ่ๆน่ะ
โอ้ยบ่ ได้เต้นให้เบิ่งจากตัวอยู่ทุกคนนี่ก็เว้าดู
ได้เท่าใด เออ สามตัวใหญ่ก็สิไปน้ำก้น
ถ้าได้เต้นให้เบิ่งจากตัวอยู่ย่านตายแต่บ่ทันอยู่นี่แหม่
ปลาอีเปก จะไปไว้ทะนึง
มาหาดูตัวใหญ่ให้เพิ่นได้เงินดูนี่ ตาแม่ใหญ่อยู่
เกี่ยวกันก็นะหนูหลบสิลูก
โอ้ยเรียกบ้านบ่แท้ดอกปาน
หลบมาทางนี้
น้องแปงให้แท้
แล้ว
บ่ทันได้ถูกอยู่ สองบาทแล้วก็เห็นจากตัวด้วย
ยกดูเถอะ
เอายกดูตัวทำบ่ได้
ปลามันเกี่ยวพุ่นหลายยายห้อง
เดี๋ยวใส่อีกพอก็เห็นปลากุหลาบตัวเดียวนึงเนี่ย
พุ่นล่ะ
มันมาโลดโอ้หมด เราก็สดไปวัด
กู้จะหมดคืนนี่แล้ว ไปของไปนี่สามหลังเขาไปกู้น่ะ กู้น่ะลูกสามตรงเนี่ย
โอ้ยไป
อยู่
น้ำแห้งจะหมด
เก็บ ไปแช่เลยตัวเนี่ย
ปลาสร้อยใหญ่นะครับก็ โดดเก่งเนาะ มักสิโดดออกฝั่งทางป่านะครับมักกระโดดออกไปทางนั้นดู๋ เป็นปล่องโดดของเขานะครับ
เอาหัวก็เห็นหัวก็ยกแขนที่เข็มเนี่ยเขาก็ได้ปลาสอย3 ตัว
โอ้รอบไปได้ไกลแล้วผู้ป่านี่แล้ว โอ้ตายตาย
เฮ้ยพอยังลงเรือคนนี้เด้มันดึงไว้เนาะคนดึงบ่ไหว ลงเรืออ่ะ
เอาทันแล้ว
อันนี้คาบอยู่นี่เด้ มาตายกูก็ดึงว่ากินมาดิ เอามันของยัง โอ้ย ปะทั่วปะทั่ว เอียมเอียมเที่ยงเลยวะ นี่แหมมีคนสีอันขาวแดงไหม คอยตัดไหม คอยตัดน้ำย้ายดอกไม้ดอกอันดอกบ้านจิมเลี้ยงไหมเขานุ่งไม่ได้เขาเก็บไว้ซื้อ ซุ้มหนึ่งขอให้แม่ยายนางไปแล้ว เขาให้ยายพวงแล้วคอยตัดซุ้มหนึ่ง ไปอ้วนแห้งเขานุ่งไม่ได้ โอ้ ย มันหนักแต่น้อยพออีแม่เอ้ย
แต่นะครับผม คันมักคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อครับผม ที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
จ้างก็บ่เมียเบิดมื้อยังค่ำดอกมื้อนี้ อันเป็นจั่งซี้ เอ๊ะ กว้างอะ
อันเป็นโรคจัก 10 บาท